สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
นานมาแล้วนะครับที่คนเราใช้วิธีการต่างๆในการรักษารูปร่างให้ดูดี เช่น การควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย หรือการเลือกเสื้อผ้าใส่ให้เหมาะสม แต่บางคนถึงแม้ว่าจะทำสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็อาจจะยังไม่สามารถแก้ปัญหาไขมันส่วนเกินในร่างกายได้ จนได้มีการคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เรียกว่าการดูดไขมันขึ้นมา เพื่อช่วยขจัดไขมันส่วนเกินออกจากร่างกาย ซึ่งเหมาะสำหรับบุคคลที่มีไขมันสะสมอยู่เฉพาะที่ และไม่สามารถขจัดให้หมดโดยอาหาร การออกกำลังกาย และการควบคุมน้ำหนัก วันนี้นะครับเราจะได้มาพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้กัน เพื่อการแก้ปัญหาตรงจุดกับการดูดไขมันเฉพาะส่วนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดี และผมมันโพนาถคุณพลินนะครับเรื่องของรูปร่าง เรื่องของความสวยงาม ใครๆก็ใส่ใจกันทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือเปล่าก็ตามเป็นธรรมชาติของเราทุกๆคนในโลกเลย เดินผ่านกระจกต้องแอบชำเลืองมองสักหน่อย เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะแต่เราอาจจะพูดว่าไม่สนใจไม่สนใจนะครับหลายคนพยายามมาหลายวิธีครับทั้งการเลือกใช้เสื้อผ้า ใส่สเตย์เอาไอ้นู่นมารัดเอาไอ้นี่มาดึงแอบขมแมวกันบ้างนะฮะหรือแม้แต่ออกกำลังกายก็แล้ว ปรับเปลี่ยนวิธีการกินก็แล้ว ไขมันส่วนเกินก็ยังไม่ลดยังไม่ไปไหนสักที โดยเฉพาะไขมันบางจุดบางที่ทำยังไงก็ไม่หายนะครับต้องอาศัยวิทยาการแล้วก็ตัวช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละฮะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยหลังจากที่เราได้ยินกันมาเยอะมากนะครับ สร้างซิกแพคได้ ดูดไขมันได้แค่ตอนพักเที่ยงเท่านั้นเอง พักกลางวันปุ๊บนะฮะหยุดงานเดินมาหาคุณหมอ ดูดไขมันเสร็จกลับไปทำงานตอนบ่ายได้ โอ้มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมันจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่โฆษณาชวนเชื่อเท่านั้นนะฮะบางอย่างก็ดูเกินจริงจนทำให้เรากลัวหรือว่าไม่มั่นใจนะครับคำถามทั้งหมดเป็นอันว่าวันนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ให้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะมาพบกับเราในช่วงหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดติดตามกันให้ได้นะครับ มันมีวิธีการตัวช่วยอะไรบ้างในเรื่องของการ ดูดไขมันหรือว่าเอาไขมันออกจากร่างกายไปที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
อย่างห้องนี้นะคะจะเป็นเลเซอร์ไอ้เครื่องนี้จะคือ Gentle YAG Laser ตัวนี้ก็คือเหมาะกับสภาพผิวที่ผู้รับบริการที่มาปรึกษาเกี่ยวกับทางด้าน
ได้เวลากันแล้วนะครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กันในช่วงนี้กับ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับและเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนและดูจะมีความหวังขึ้นมาทันทีนะฮะผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องของไขมันส่วนเกินหรือรูปร่าง เกือบทุกคนมีปัญหานี้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้ เราจะมีทางเลือกอะไรมาบ้างนะครับอันนั่งอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับนายแพทย์นราธิปทรงทองครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ ครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคือแน่นอนนะครับคุณหมอถ้าเราเลือกทานอาหารที่ดีที่สุดเลยออกกำลังกายอย่าง เป๊ะทุกอย่างแหมมันก็คงจะสมบูรณ์แบบกันไปหมดนะฮะแต่ว่าบางครั้งเรารู้แต่เราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีตัวเลือกอื่นๆเยอะแยะเลยอย่างที่เราเคยได้ยินมาไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันสารพัดรูปแบบเลยเพราะฉะนั้นอยากจะรบกวนคุณหมอแนะนำสักนิดนึงได้ไหมครับว่ามันมีวิธีการตัวช่วยอะไรบ้างในเรื่องของการ ดูดไขมันหรือว่าเอาไขมันออกจากร่างกายไปที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็ <coughs> สมัยก่อนเราก็การดูดไขมันเนี่ยมีตั้งแต่ประมาณปีคศ1970แล้วนะครับประมาณนั้นเริ่มต้นก็คือใช้ท่อ เหมือนท่อเหมือนหลอดเนี่ยครับเป็นโลหะเข้าไปแล้วก็ต่อกับเครื่องดูดสุญญากาศแล้วก็เข้าไปดูดเอาไขมันออกมา
ครับ คือดูดซื่อๆออกมางั้นเลยฮะ
ดูดใช่ดูดเฉยๆเนี่ยเลยครับมันก็มีวิวัฒนาการดีขึ้นมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยนะครับ
ครับ ครับ
ในการช่วยในการสั่นเพื่อให้ไขมันแตกตัวหรือใช้อุลตราซาวด์
ครับ
มาช่วยในทำให้ไขมันละลายแล้วก็ดูดออกมาทำให้ทำได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
จนปัจจุบันก็จะเป็นใช้คลื่นวิทยุหรือคลื่น RF เข้าไปสลายไขมันแล้วก็ ไอ้คลื่นนี้มันจะ ไม่ทำลาย เนื้อเยื่อที่ เช่นเส้นประสาทหรือว่าเส้นเลือดที่ใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ทำลายแล้วเข้าไปสลายไขมันอย่างเดียวแล้วก็ทำให้ผิวหนังมันกระชับขึ้นด้วย เนื่องจากมันมีความร้อนเข้าไปทำให้คอลลาเจนมันหดตัวแล้วก็ไขผิวหนังกระชับขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ดูดเอาไขมันที่ละลายแล้วออกมา
นะฮะที่เราจะได้ยินกันเยอะบ่อยในช่วงหลังๆผ่านสารพัดสื่อมาคงจะเป็นคำว่า Vaser นะครับ Vaser คือตัวไหนครับคุณหมอ
เลเซอร์ก็คืออุลตราซาวด์ใช้อุลตราซาวด์ใช่ไหม
อัลตราซาวด์ ครับ
อุลตราซาวด์ก็เป็นหัวที่ปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าไป
ครับ
แล้วก็มันก็จะเกิดความร้อนข้างใน เนื้อเยื่อก็ทำให้ไขมันสลายตัวแล้วก็หลุดออกมาครับ
ครับแต่ว่าเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือไม่ใช่อัลตราซาวด์ละเป็น คลื่น RF
คลื่น RF ใช่ครับใช่เป็นคลื่นวิทยุครับ
คลื่นเสียงเหรอฮะอันนี้ อ๋อคลื่นวิทยุเลย
ใช่ใช่
นะครับอันนี้มันมีชื่อเรียกเฉพาะของมันไหมฮะหรือเรียกว่า RF หรือเรียกว่า
ก็คือตัวเครื่องก็คือตัว ของ Body Type เนี่ยนะ ครับ
Body Type อันนี้ถือว่าใหม่ขึ้นมาเป็นอีกระดับหนึ่งแล้ว
อีกระดับหนึ่ง ใช่ใช่
มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากอันอื่นที่ผ่านมายังไงบ้าง
ข้อดีของมันก็คือตัวเครื่องเนี่ยปล่อยคลื่นวิทยุออกมา แน่นอนเกิดความร้อนนะครับถ้าเรา ไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็จะเกิดการไหม้ของผิวหนังได้แต่ว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์
อืม ครับ
ซึ่งสามารถจะตัด การทำงานของคลื่นวิทยุออกไปเลยหลังจากที่อุณหภูมิที่เราตั้งไว้เนี่ยมันถึงแล้วมันก็จะตัดออก
อืมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ร้อนเกินไปพอร้อนเกินไปมันจะตัด
นั้น มันจะไม่ร้อนเกินไปใช่แล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการหดตัวของคอลลาเจน ในชั้นใต้ผิวหนังแล้วก็ที่ตัวผิวหนังด้วยก็ทำให้ผิวหนังมันกระชับขึ้นในการ
ครับ
ทำครั้งเดียวกัน
อืมอ่ะถ้างั้นผมจะค่อยๆถามคำถามประหนึ่งว่าอั๋นจะทำนะฮะ เจ็บไหมครับ <laughs> ผมมักจะถามคำถามนี้ก่อนเลยคุณหมอ
เจ็บไหมคือการทำเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ ฉีดยาชาทำอย่างเดียวก็คือไม่ต้องวางยาไม่ต้องให้ยานอนหลับอะไรเลยก็สามารถทำได้
ครับ อืม
ในบริเวณที่มันไม่เยอะมากนะครับ
ครับ
จนไปถึงอีกระดับหนึ่งก็คือให้ยานอนหลับ นิดนึงแล้วก็ทำได้จนถ้าเราทำแอเรียเยอะๆหน่อยก็อาจจะให้ยาสลบ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าหากว่าฉีดยาชามันก็คือชาถ้าฉีดยาสลบก็คือสลบไปละไม่รู้เรื่องแต่ตื่นขึ้นมาแล้วเจ็บไหมฮะ
ตื่นขึ้นมาเจ็บไหมก็ไม่มากครับเพราะว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราจะใส่น้ำยาเข้าไปไม่ว่าจะทำโดยยาชาหรือโดยการดมยาสลบเนี่ยเราจะใส่น้ำยาเข้าไปซึ่งน้ำยาเนี่ยมันก็จะ มีน้ำเกลือมียาชาผสมอยู่ด้วยแล้วก็มียาลดการ
อืม
ไม่ให้เลือดออก
ครับ
ให้เส้นเลือดมันหดตัว
อืม
นะมันก็จะ มียาชาผสมและหลังทำเนี่ยเขาเคลมว่ายาชาเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสัก24ชั่วโมง
อืม
ซึ่งหลังทำก็จะไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเท่าไหร่
ครับผมมันทำตรงบริเวณไหนได้บ้างครับคุณหมอ
ทำได้ตั้งแต่ สำหรับตัวเครื่องนี้มันทำได้ตั้งแต่หน้าคอ
หน้าแปลว่าดูดไขมันแบบดูดแก้มออกเนี่ยเหรอฮะ
ตัวที่หน้านี่อาจจะไม่ได้ดูดไขมันแต่ว่ามันปล่อยคลื่นเข้าไป
ครับ
ปล่อยคลื่นเข้าไปเพื่อให้มันกระชับ
อ
นะครับ
ืมแต่ว่าต้องเจาะเป็นช่อง
ก็ ต้องเจาะเป็นรูเล็กๆครับสัก 2-3 มิล
สองสามมิลแล้วก็ใส่เครื่องมือเข้าไปแล้วก็ยิงยิงข้างในไปหน้ามันกระชับขึ้นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อู้ก็น่าสนใจเนาะ
<laughs> แล้วก็ไล่ลงมาคอท้องเอว สะโพกแล้วก็ขาเข่าอะไรเงี้ยครับ
ก็คือจริงๆจะว่าไปก็เหมือนกับสมมุติว่าบางคนอาจจะคุ้นเคยกับ Vaser ก็ทำได้เหมือนกับ Vaser
ทำได้เหมือนกับ Vaser
แต่ทำได้มากกว่าคือเพิ่มความกระชับได้ด้วย
ใช่ในครั้งเดียวเลย
และระยะเวลาในการทำมากหรือน้อยกว่ายังไงฮะ
ระยะเวลาจริงๆก็อาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าอันนี้มันข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวเครื่องเนี่ยมัน หลังจากสลายแล้วมันดูดไปพร้อมกันในทันทีพร้อมกันเลย
ครับอืม
สลายปุ๊บดูดสลายปุ๊บดูดคือไม่ต้อง ทำไปทำให้มันสลายก่อนแล้วเอาเครื่องเข้าไปดูดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทำไปดูดไปก็เวลามันจะเร็วเร็วขึ้นนะครับ
อืม ครับผมนะฮะก็ผมพยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันนะฮะว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างสมมติว่า ไขมันหน้าท้องอย่างเงี้ยฮะสมมติคนมีพุงอยากดูดมันดูดได้ขนาดไหนมันดูดได้มากกว่าไหมฮะหรือว่าในเท่ากันแต่ว่าเจ็บน้อยกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าน้อยกว่ายังไงเมื่อถ้าเทียบกับ Vaser อะถ้าพูดถึง BodyTite ตัวนี้ครับ
อืม ถามว่าดูดได้มากกว่าไหมก็ดูดจริงๆอาจจะไม่ได้มากกว่ามากมายนะครับแต่ว่า ข้อดีของมันก็แบบที่บอกคือมันกระชับไปได้ในตัว
ครับ
ทำให้เราหลังทำแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปพึ่ง อันอื่นเพื่อมาทำให้ผิวหนังกระชับอีกเพราะว่าบางทีพอบางคนอ้วนมากๆเวลาดูดแล้วมันย้วยไขมันออกไปแล้วแต่หนังมัน
อืม หนังข้างนอกมันยืดอยู่อันนี้มันก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วย
ไม่กระชับใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วแผลล่ะฮะ
แผลก็ถ้าเราดูดเยอะแผลมันก็จะเป็นจุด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 แต่ว่าจุดหนึ่งก็ประมาณสัก
จุด
ประมาณ5 มิล5 มิลลิเมตร
ครับผม
นะครับก็หลังทำแล้วก็เย็บเข็มหนึ่งแผลก็ไม่ได้เยอะอะไรอะครับ
อืม ครับผม อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งหลายคนคงต้องรอที่จะถามอยู่แน่เลยคือค่าใช้จ่ายล่ะฮะมากน้อยแตกต่างจากที่ผ่านมาอย่างไรบ้างครับ
อืม โอเคค่าใช้จ่ายอาจจะคือถ้าเราทำในโรงพยาบาลแน่นอนต้นทุนเราเยอะกว่า
ครับ
แต่ว่ามันก็จะได้ข้อดีของการมีหมอเฉพาะทางดูแลมี วิสัญญีแพทย์ดูแลห้องผ่าตัดปลอดเชื้อ แล้วก็ อีกประการหนึงก็คือเรื่องของ ตัวเครื่องเนี่ยแน่นอนเทคโนโลยีใหม่เครื่องมันก็แพงกว่างั้น
ครับผม
ราคามันก็จะแพงกว่า
อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับมากครับแต่ว่าถ้าเทียบกับความปลอดภัยเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ๆก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่า
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้นะผมคิดว่าเรื่องแบบนี้อย่ามองข้ามว่าแบบว่าโอ๊ยเห็นตรงนู้นมีป้ายทำตรงนี้มีร้านนู้นก็ทำได้แต่ผมคิดว่าถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานที่สูงและมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาถามสักนิดนึงว่าแล้วหลังจากทำมันเกิดข้อจำกัดอะไรในชีวิตไหมฮะบางคนบอกว่าโอ๊ยทำแล้วปวดหลังมากบางคนทำบอกทำแล้วเส้นยึดบางคนทำบอกทำแล้วตัวแข็งไปเลยบางคนทำแล้วบอกว่าห้ามเล่นกีฬาอะไรแบบนี้
อืมก็จริงๆถ้าเราดูดน้อยๆทำแล้วก็วันนี้ทำแล้วกลับบ้านได้ทำเสร็จกลับบ้านเลย
ครับ อืม
นะครับ หรือว่าถ้าเราทำเยอะหน่อยแล้วก็อาจจะอยู่ในโรงพยาบาลสักคืนหนึ่ง
ครับผม
หลังจากนั้นก็ ส่วนใหญ่คนไข้ก็รุ่งเช้าก็ออกจากโรงพยาบาลก็ขับรถกลับบ้าน
อืมขับเองเลย
ก็ ขับเองเลยไม่มีปัญหาอะไร <laughs> อย่างคนที่ดูดท้องหรือว่า ดูดท้องหรือดูดขา ก็ขับรถกลับบ้านเองได้
ครับ
ส่วน <laughs> วิธีการดูแลก็หลังๆทำอาจจะเขียวบ้างนิดหน่อยมีการช้ำบ้างครับแต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าแบบที่บอกคือเครื่องเนี่ยมันห้ามเลือดเป็นในตัวด้วย
อืม ครับ
ก็อาจจะช้ำบ้างเล็กน้อย แล้วก็ใช้ เสื้อหรือว่าเขาเรียกว่า กระชับ
มันยังต้องมีชุดกระชับอยู่
นิดนึง ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็ควรจะใส่เนาะอย่างน้อยก็ทำให้รูปร่างมันเข้าที่ได้เร็วขึ้น
ครับผม อืม
งั้นก็ใส่ไปสักประมาณ ใส่ทั้งวันทั้งคืนอาจจะประมาณสัก3 สัปดาห์แล้วก็ใส่เฉพาะกลางคืนอีกสัก3 สัปดาห์ส่วนเรื่องการออกกำลังกายก็อาจจะทิ้งระยะไว้นิดนึง
อืม ครับ
ให้มันเข้าที่
ถึงค่อยเริ่มต้นออกกำลังกายครั้งหนึ่ง
ใช่อาจจะสักประมาณเดือนหนึ่ง
อืมแต่หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่างเลยนะครับ
ได้ปกติ
อันนี้มีข้อห้ามไหมครับว่าสำหรับใครห้ามใช้บ้างอย่างเช่นผู้ป่วยเป็นโรค1 2 3 4หรือคนที่มีอาการเช่นนั้นเช่นนี้ห้าม
คือจริงๆถ้าเราเป็นโรคสมมติเราเป็นความดันเป็นเบาหวานแต่ว่าเราสามารถจะควบคุมได้ดีแล้วเนี้ยก็สามารถทำได้
ครับ
ไม่ได้กินยาต้านเกล็ดเลือด
อืม
ซึ่งทำให้เลือดหยุดยากอะไรเงี้ยก็สามารถจะทำได้
ครับผม แล้วสมมตินะฮะว่าเป็นคุณแม่เพิ่งคลอด แล้วกำลังมีแบบว่า พอดีเลยเฮ้ยอยากทำเร่งนิดนึงได้ไหมอย่างนี้
จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับ
ไม่แนะนำใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็คลอดลูกมันก็ต้องให้นมลูกอะไรด้วย
อืม
นั้น
ครับผม
หลังจากผ่าตัด ดูดไขมันอาจจะต้องใช้ยาบางอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าจริงๆคุณแม่ที่คลอดใหม่ๆอาจจะมีอาการบวมน้ำอยู่ซึ่งรออีกสักระยะหนึ่งมันก็จะเข้าที่ไปได้อีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับผม
จนคิดว่าพอ ไม่ไหวแล้วเข้าที่ได้เท่านี้ไม่ไหวแล้ว ถึงตอนนั้น
อืม ค่อยว่ากันอาจจะเป็นช่วงที่บอกว่าหยุดให้นมลูกแล้วอะไรต่างๆแล้วนิ่งแล้วด้วยนะครับอ่ะอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้รู้นะฮะว่ามันมีทางเลือกอีกหนึ่งทางซึ่งยืนยันจากคุณหมอว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็ทางคุณหมอเองก็ไม่ได้ยืนยันยัดเยียดว่าบอกว่าทำได้ทำได้ทุกคนนะฮะแต่ว่าคุณหมอจะต้องมาดูก่อนนะฮะว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรยังไงและอยู่ภายใต้การควบคุมที่นิ่งแล้วสามารถทำได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะก็ลองมาสอบถามแล้วก็ปรึกษาดูได้สำหรับทางเลือกต่างๆนะครับแล้วก็สำหรับตรงนี้นี่มันมี
มาทำดีกว่า อ่า
ผลดีขึ้นต่อสุขภาพหรือผลเสียต่อสุขภาพยังไงไหมครับคุณหมอ
ผลดีขึ้นไหมบางคนถามว่าเอ๊ะน้ำหนักมันจะลดลงไหม
ครับ
จริงๆอาจจะไม่คือไขมันนี่มันเบาจริงๆเหมือนน้ำมันถ้าเอาไปใส่กับน้ำเนี่ยน้ำมันก็ลอยขึ้นไขมันก็เหมือนกัน
อืม อืม ครับ
เวลา ดูดออกมามันผสมกับน้ำไขมันก็ลอยแต่ว่าไขมันมันไม่ได้หนักมาก
อืม หนัก
ฉะนั้น น้ำหนักไม่ลด
ครับ
เท่าไหร่ จริงๆอาจจะลดน้อยมากแต่ว่าสัดส่วนมันดีขึ้น
อืม ครับ
บางคนอาจจะ ที่ดูดขาไปบอกว่าขามันรู้สึกเบาขึ้นนะเดินได้ดีขึ้นหรือว่าที่หน้าท้องก็ความอึดอัดลดลงรอบเอวลดลงนะครับ
อืม ครับผม
ก็ดูทำให้เขามั่นใจมากขึ้น
อืมครับผม แล้วหลังจากดูดไปแล้วมันจะกลับมาอ้วนอีกไหมฮะบางคนกลัวโยโย่ด้วยซ้ำ <laughs> บางคนบอกว่ามันมีไขมันดูดออกไปเดี๋ยวร่างกายจะรีบสะสมคืนกลับมาเลยทันทีอะไรแบบนี้
อ๋อ ก็เป็นคำถามที่ดีครับก็คือถ้าเราสมมติเราอ้วนมาก่อนแล้วเรามาดูดหวังว่ามันจะผอมเลย เสร็จแล้วเราก็ไปกินเหมือนเดิม ก็แป๊บเดียวครับ
ครับเดี๋ยวก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิม
ผม <laughs> ไม่เกิน2
ถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรม
เดือน กลับมาเหมือนเดิมให้มันก็ต้องควบคู่ไปกับการควบคุมน้ำหนักการออกกำลังกายด้วยนะครับมันคือไม่มีอะไรที่มัน perfect
ครับผม
100%
นะฮะอย่างคุณผู้หญิงเนี่ยเพื่อนผมเองแหละฮะไม่ต้องใครหรอกฮะมีพุงขึ้นมามีหน้าท้องเนี่ยฮะแล้วก็แบบว่าเปิด magazine เห็นนางแบบใส่ชุดว่ายน้ำ two piece ผมเดี๋ยวฉันจะไปดูดไขมัน คำถามคือเวลาดูดไขมันเนี่ยมันดูดได้ตึงขนาดนั้นเลยครับคุณหมอ
ไม่ครับก็มันก็ได้ระดับหนึ่งใช่
ไม่ใช่ไหมฮะ ครับผม
คือไม่ใช่ว่าโอ้
แบบว่าตึงเป๊ะเหมือนขึงสะดึงดีดตึงตึงตึงได้ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่งั้นก็คนไข้ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีความคาดหวังที่มันเป็นไปได้ด้วย
นะ ครับผม อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราอยู่บนพื้นฐานของความจริงในทุกอย่างนะครับแน่นอนว่ามันคงไม่ใช่แบบ 100% เต็มแต่อย่างน้อยนี่คือตัวช่วยที่พาคุณไปเกือบจะถึงฝั่งฝันแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นก็ต้องร่วมกันกับเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การทานอาหารที่ถูกต้องแล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตต่างๆที่ต้องดำเนินควบคู่กันไปอย่างเหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับวันนี้นะครับก็ได้ความรู้ความเข้าใจชัดเจนกันไปเลยนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนายแพทย์นราธิปทรงทองนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับขอบคุณคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
และเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูศูนย์ที่นี่นี่แหละฮะนี่ศูนย์ผิวหนังและเลเซอร์ของโรงพยาบาลวิภาวดีในช่วงของ Health Tips สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ก็ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นที่ให้บริการทางด้านทรีทเมนต์ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่อง Power Deep ตัวนี้จะสามารถหลังจากที่คุณหมอท่านดูสภาพผิวหน้าแล้วเลือกวิตามินที่เหมาะกับผิวหน้าเราแล้วค่ะก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ช่วยผลักวิตามินให้ลงไปได้สู่
คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะครับกับ Health Tips ครับตามสัญญาครับบอกว่าจะพาเดินดูนะฮะสำหรับศูนย์ผิวหนังและเลเซอร์ของโรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้นะครับและตอนนี้ พร้อมแล้วครับ <laughs> ต้องขอรบกวนนะฮะพาเดินดูสักนิดนึงว่ามาที่นี่มีบริการอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะยินดีต้อนรับนะคะก็ที่นี่คือศูนย์ผิวหนังและเลเซอร์นะคะของโรงพยาบาลวิภาวดีศูนย์ของเราก็จะตั้งอยู่ที่อาคาร2ชั้น17นะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยคนไข้นะคะหรือผู้รับบริการทั่วไปที่มาเนี่ยเมื่อมาถึงก็คือจะต้องมาแจ้งประวัติลงทำประวัติลงทะเบียนกันที่เคาน์เตอร์ด้านนี้ก่อน
ครับ
หลังจากนั้นนะคะก็คือจะเข้าสู่ระบบของ flow ในการรักษาส่วนใหญ่ก็คือจะต้อง เข้าไปแล้วก็ทำการพบคุณหมอก่อนที่จะปรึกษาของที่ศูนย์เรานะคะก็จะรับปรึกษาแล้วก็รักษาด้วยในเรื่องของทางด้านโรคแล้วก็ในเรื่องของความงาม
อืม
ใช่ค่ะก็จะรับทั้งสองแบบคือจะตั้งอยู่ที่ศูนย์นี้ที่เดียวเลยในเรื่องของโรคนะคะก็ส่วนใหญ่จะมาก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของมีอาการแพ้ผื่นคันนะคะ
อืม คืออาการทางผิวหนังต่างๆ
ใช่ค่ะ
สิวเสวก็ได้หมดใช่ไหม
ได้หมดค่ะแต่สิวเนี่ยบางทีจะก้ำกึ่งอยู่ระหว่างทางด้านความงามทางด้านความงามที่พูดถึงนี่ก็จะเป็นในเรื่องของการรักษาฝ้ากระสิว
ครับ อืม ฝ้ากระสิวอะไรต่างๆก็ยังที่นี่
อยู่ที่นี่หมดเลยค่ะก็คือของเราเนี่ยจะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญอยู่หลายท่าน
อืม ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็คือจะต้องพบคุณหมอเพื่อปรึกษาปัญหาต่างๆของผิวเพราะว่าผิวของแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันเราจะต้องดูความเหมาะสมว่าจะต้องใช้เป็นเลเซอร์ตัวไหนใช้ยาตัวไหนนะคะเพื่อให้เหมาะสม
ครับผม โอเคถ้างั้นนะฮะเราเดินเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าด้านใน Flow มีอะไรยังไงบ้างนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
เข้ามาก็เข้ามาทางนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่บริเวณนี้จะเป็นบริเวณทางนั่งรอตรวจนะคะก่อนที่จะพบคุณหมอส่วนของแผนกเราจะเป็นในลักษณะของ
ครับ
one stop service คือเราจะมีทั้งการเงินนะคะแล้วก็ทั้งห้องยา
อืม ครับผมอยู่ที่เดียวกันเลย
นะคะอยู่ที่ฟลอร์เดียวกันเลยเพื่อ
ไม่ต้องไปเดินหลายที่
อำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการที่มานะคะหลังจากที่ว่ารอตรวจด้านนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะมีการเรียกเพื่อประเมิน
ครับผม อืม
สัญญาณชีพด้วยระบบของเราเป็นระบบในเรื่องของ คุณภาพแล้วก็มีทางด้านการพยาบาลเข้ามาด้วย
ก็คือวัดความดันส่วนสูงน้ำหนักชีพจร
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อุณหภูมิอะไรต่างๆป่วยเปิดอะไรด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะทั้งหมดเลยนอกจากว่าในส่วนของเคสที่ทำปรึกษาทางด้านความงามบางครั้งอาจจะแล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอว่าอาจจะไม่ต้องประเมินทางด้านนี้
ครับ อืม
นะคะก็จะอันนี้จะเป็นห้องวัดความดัน
ครับ
นะคะเพื่อประเมินสัญญาณชีพแล้วก็ทางด้านเนี่ยค่ะจะเป็นก็คือหลังจากนั้นก็อาจจะต้องเป็นพบคุณหมอห้องตรวจจะอยู่ทางด้านนี้
อืมก็พบเป็นห้องห้องกันไปเรียงกันไป
ใช่แล้วแต่ว่าคุณหมอมีหลายท่านวันไหนท่านไหนจะออกตรวจหรือว่าอะไรค่ะ
ครับ
คราวนี้ ทางด้านเลเซอร์ทางด้านความงามอะค่ะเลเซอร์เราก็จะมีอยู่หลายตัวแต่ทางห้องเนี้ยค่ะจะเป็นในเรื่องของเดี๋ยวอันนี้เข้าไปได้ค่ะ
เปิดได้ไหมฮะ อืม ก็เตรียมไว้เป็นห้องเลย
ใช่อย่างห้องนี้นะคะจะเป็นเลเซอร์ไอ้เครื่องนี้จะคือ Gentle YAG Laser ตัวนี้ก็คือเหมาะกับสภาพผิวที่ผู้รับบริการที่มาปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านยกกระชับผิวหน้ากระตุ้นคอลลาเจน
ครับ
นะคะเรื่อง ฝ้าหรือว่าจุดด่างดำต่างๆจะใช้เครื่องนี้ได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าในโหมดของพลังงานหรือความเหมาะสมเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนตรวจแล้วก็เป็นเลือกเอง
เลือกเองว่ามากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วอีกส่วนหนึ่งบริการนะคะที่ทางศูนย์เรามีก็คือจะเป็นในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าแล้วก็ทำทรีทเมนต์นะคะ
ครับก็อย่างเช่นแบบนวดหน้า
ก็จะ ใช่นวดหน้าขัดหน้าเติมวิตามินใส่ผิวหน้าตรงนี้เราก็จะมีตัว
อืม
Power Deep นะคะที่เป็นทรีทเมนต์หนึ่งที่สามารถผลักวิตามินลงไปได้ค่อนข้างดีเลย
ครับ อ๋อนี่ก็เป็นห้องทรีทเมนต์ต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีไหม
ใช่ค่ะด้านนี้จะเป็นห้อง ได้ค่ะเชิญค่ะ ก็ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นที่ให้บริการทางด้านทรีทเมนต์ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่อง Power Deep ตัวนี้จะสามารถหลังจากที่คุณหมอท่านดูสภาพผิวหน้าแล้วเลือกวิตามินที่เหมาะกับผิวหน้าเราแล้วค่ะก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ช่วยผลักวิตามินให้ลงไปได้สู่ชั้นผิวหนังเราค่อนข้างลึกนิดนึง ก็ที่ศูนย์เรานะคะก็จะมีบริการในด้านอื่นๆอีกอาจจะเป็นเช่นในตัวโฟโนไอออนโตแต่ที่เราให้ชมในวันนี้คือจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งหลังจากนั้นก็อาจจะต้องเป็นคุณหมอที่แนะนำเพิ่มเติมได้ข้อมูลได้มากกว่านี้ค่ะ
ครับผม ได้ครับผมอ่ะนี่แหละครับให้เห็นกันบางส่วนนะครับก็ลองมาปรึกษากันดูได้นะครับสำหรับศูนย์แห่งนี้อยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีนั่นเองนะครับชั้น 17 นะครับคุณผู้ชมต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับแล้วเราก็ได้รู้ถึงทางเลือกนะครับว่าเราสามารถที่จะมีทางเลือกอะไรบ้างในการที่จะดูแลรักษารูปร่างของเราอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยกันบ้างนะครับวันนี้นะครับเราได้พบแล้วก็ได้คุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแบบชัดเจนถามแทนให้ทุกคำถามประหนึ่งราวกับว่าจะทำเองเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่ายังไม่จุใจมีคำถามอะไรค้างคาใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆอย่าเก็บไว้นะครับถือว่า เป็นคนกันเองฮะให้เป็นหน้าที่ของเราหาคำตอบให้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่านทางแฟนเพจนะครับมาฝากคำถามข้อข้องใจของคุณไว้ได้เลยนะครับส่วนใครก็ตามนะครับสนใจนะฮะอยากจะสอบถามหรือแม้แต่ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็สามารถติดต่อได้นะครับเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับศูนย์ผิวหนังและเลเซอร์ของโรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามกันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับและเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับผมอั๋นภูวนาถคุณพลินและทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีวันนี้สวัสดีครับ